วันนี้มาเจอหลานกับยายนะคะ เหลนเรียกว่าเหลนก็ได้
เหลน
อ่า มา มา มาซื้อของเก่านะคะ
ไม่
ซื้อบ้างเขาให้บ้างนะคะ ทีนี้
ไม่เคยได้ซื้อเลยจ้ะ
อ๋อ
เขามีแต่ให้
เหรอคะ
จ้ะมีแต่ให้
เขาให้ใช่ไหมคะ
จ้ะไม่เคยได้ซื้อหรอกมีแต่สงสาร
แต่ตอน ตอนนี้ยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบสี่จ้ะ
แปดสิบสี่เนาะ
เกิดเกิดแปดหนึ่ง
อ๋อ แล้วหลานนี่อายุเท่าไหร่คะยาย
สิบสี่จ้ะ
สิบสี่เนาะ แล้วยายเลี้ยงมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเนาะหนูเนาะ
อ่า แล้วทีนี้เลี้ยงตั้งแต่เล็กเลยใช่ไหมคะ
จ้ะเลี้ยงตั้งแต่แบบเบาะ
อ๋อ แล้วพ่อ พ่อแม่เขานี่ก็
พ่อ
ต่างคนต่างไปมีครอบครัวใหม่
จ้ะพ่อเขาเสียไปแล้ว
อ๋อ เหรอคะ แล้วอยู่กันกี่คนคะเนี่ย
จ้ะ ก็อยู่สองคนเนี่ยสองคนก็หลาน
อ๋อ แล้วตอนนี้ ตอนนี้เรียกว่าเหลนใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อค่ะ เป็นลูกของลูก
ลูกของ
สะใภ้อีกที
จ้ะ
ลูกของลูก
จ้ะ
สะใภ้
จ้ะ
อ่า
พ่อกับแม่เขาเลิกทางกันเขาก็เอาแม่ไม่ให้เลี้ยงมาเลี้ยง
อ๋อค่ะ
พอแม่เขาเลี้ยงพอเขาโตแล้วเขาก็มาแต่งงานกับพ่อไอ้คนนี้
อ๋อค่ะ แล้วตอนนี้ ตอนนี้ยาย ยายที่อยู่บ้านนี้เป็นบ้านเช่าหรือบ้านตัวเองคะ
บ้านตัวเองค่ะ
อ๋อค่ะ
ยกบ้านอยู่นานแล้วหลายมาอยู่นี่สามสี่สิบกว่าปีเนี่ยจ้ะ
จ้ะ แล้ว แล้วก็อยู่กันสองคน
ก็เลย
หลานก็รักดีเนาะเหลน
จ้ะ แล้วก็ ก็ตาก็ก็เสียไปได้เจ็ดแปดปีนี่แหละ
เออ จ้ะ
ก็เลยอยู่กับหลาน
ทีนี้ล่ะ เหลนนี่ก็ตอนนี้ไม่ให้ยายเข็นแล้ว
ไม่
ก็เลยเอายายนั่งในรถมา
ไม่
เหลนก็เป็นคนเข็นนะคะเข้ามา
จ้ะ
เอ่อ ซื้อ ซื้อกระดาษ ซื้อขวด ซื้อของเก่าไปขาย แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาเห็นเขาก็ไม่
เขาให้
ไม่ให้ไม่ ไม่ขายนะคะ เขาก็ให้นะคะ เพื่อเลี้ยง
ให้ทุกอย่าง
เลี้ยงตัวเองเนาะ อยู่กันสองคนยายหลานเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ลงไว้เพื่อมีใครเห็น มี มีจิตใจเมตตา อยากจะช่วยยายก็ยายอยู่หลังเกษมราษฎร์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์จังหวัดสระบุรีนะคะ
ไอ้ บ้าน สิบเจ็ดหมายเลขบ้านสิบเจ็ดทับเจ็ด
ค่ะ สิบเจ็ดทับเจ็ดหมู่
หมู่หมู่สองจ้ะ
หมู่สอง
ตำบลปากขสาร
ตำบลปากข้าวสารนะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีจ้ะ
อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะ